เปิดบ้านดีเจดาด้า วรินดา ขึ้นชื่อลูกเนรคุณ เข้าพิธีแต่งงานกับแฟนหนุ่มชาวเกาหลีไปเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับสาวอารมณ์ดีอย่างดีเจดาด้า วรินดา และแฟนหนุ่มชาวเกาหลี เจสันแวง ภายในงานแต่งงานที่เรียบง่ายแต่อบอุ่น ล่าสุดดีเจดาด้าได้ออกรายการโต๊ะหนูแหม่ม พร้อมทั้งออกมาเปิดเผยเรื่องราวชีวิตส่วนตัว และเรื่องราวความรักสุดพิเศษ แต่ไฮไลท์ของรายการน่าจะอยู่ตรงที่ ดีเจดาด้าได้ออกมาเล่นความลับ เคยติด จี พี เอส ในรถของอดีตสามีเพื่อตามจับกิ๊ก โดยเธอเผยว่าลงทุนซื้อ จี พี เอส แบบฟังเสียงได้ ซ่อนไว้ในกล่องทิชชู่ในรถของอดีตสามี ในช่วงนั้นเหมือนเป็นประสาท ว่างไม่ได้เราต้องหยิบหูฟัง มาฟังว่าได้ยินเสียงอะไรจากรถบ้าง ฟังได้เรื่องบ้างไม่ได้เรื่องบ้าง ในและเวลาในแต่ละจังหวะ หรือบางครั้งเราต้องเปลี่ยนตำแหน่งซ่อนไว้ในตุ๊กตาหมี เสียงได้ยินชัด เราจะเห็นว่าเขาอยู่ตรงไหน มันจะขึ้นในมือถือ เราใช้เวลาสองเดือนกว่าจะจับได้ ถ้าเขานอกเส้น ทางเราจะโทรตาม บางครั้งเขาก็บอกพิกัดไม่ตรง เราก็ออกตามเลย เราใช้รถของที่บ้านดีเจอ๋อง ถ้าใช้รถด้าเขาจะจำได้ แต่ผ่านเรื่องนี้มาแล้วเลยเล่าได้ และอีกเหตุการณ์สุดพีคที่ใครก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นในรายการ โต๊ะแชร์มหาชน ดีเจดาด้า วรินดา พยายามโยนความลับซุปตาร์ ชอบลืมหนักมาก ถึงขั้นลืมแม่ตัวเอง แต่ไม่พ้นตัวจนต้องยอมรับแต่โดยดี พร้อมเล่าเหตุการณ์สุดฮาที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น กับการลืมแม่ตัวเองไว้ที่ร้านอาหารต่างประเทศ ซึ่งร้านอาหารมีมุมถ่ายรูป แต่คุณแม่เดินไม่ไหวเลยรออยู่ที่ร้านอาหาร พอถ่ายรูปเสร็จก็เดินขึ้นรถทัวร์ทันที รู้ตัวอีกทีว่าลืมคุณแม่ก็ตอนไกด์นับสมาชิกในรถ ทำเอาทุกคนแซวว่าดาด้าลูกเนรคุณลืมได้แม้กระทั่งแม่ตัวเอง